อ่ะ หนึ่ง สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวต้อมคือเก่าครับ อ้าว มื้อนี้ได้เมนูพื้นบ้านครับ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว ก่อนแรก ฝากช่องก่อน <laughs> ฝากช่องก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มื้อนี้มากับอาหารพื้นบ้านครับ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยังนี่ นี่ แต่บ้านข้อยเอิ้นบักตะกบ บักตะกบ <laughs> นี่ แซ่บ <laughs> เอ้า เฮ็ดจั่งใด <laughs> เนี่ย เนี่ย กำลังสุกพี่น้อง
คือโดนๆ แน่นบ่โฟกัส
เนี่ย เกิดทุกฤดูกาล
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
บ้านข้อยเอิ้นตะกบ ไม่เอา ผู้กำกับ ผู้กำกับเก็บไว้ให้กิน ถ้ากิน กินอย่างเดียว มีหน้าที่กิน รสชาติป่ะพี่น้อง คือจั่งอันเม็ดทรายนะพี่น้อง <laughs> เม็ดทราย อีหลีเด้นี่ ข้างในมันนี่ เบิ่งสิเบิ่ง ใช่ล่ะ เบิ่งนี่ นี่ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ข้างในมันสิเป็นจั่งซี้ นี่ มันคือสิ คือเม็ดทรายจักหน่อย นี่ เห็นบ่นี่ เห็นยัง เห็นยัง <laughs> ถามเอฟซีว่าเห็นยัง นี่เห็นยัง เห็นยัง เห็นแล้วสิกิน เนี่ย คือเก็บไปหน่อยแท้ มันสิคู่กันซ้ำนี่
คือบ่เก็บเอง
มันมีซ้ำนี่ติ ฮะ ใส่ต้นมันอยู่ใส่ ถ่ายต้นมันมาให้เบิ่ง นี่ หน่วยสุกมันสีแดงแดงๆ เนี่ย มันบ่สุกปานใดนี่ นี่ เอา เบิดแล้วพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เอา เหลือซ้ำนี่ เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่หน่วยดิบมันเป็นจังซี่ หน่วยดิบ หน่วยดิบ เบิ่งหน่วยดิบมันก่อน นี่ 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 นี่
อันนี้
นี่ ดิบบ่สุก นี่ นี่ เป็นจังซี่
กินได้บ่หน่วยดิบอะ
กินได้คือกันพี่น้อง เนี่ย หน่วยดิบนี่ก็กิน แต่เขาบ่นิยมกินกันได้ล่ะ <laughs> มันฝาด มันกินได้อยู่ แต่เขาบ่กินมันฝาด ไผสิกินบ้าบ่ เบิ่งเด้อ เบิดแล้วพี่น้อง เขาเก็บไว้ซ้ำนี่ละ บ่หลาย อ่ะ ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง อาหารพื้นบ้านเฮา มีทุกฤดูกาล ว่าแต่มันเป็นก็เก็บกินโลด <laughs> เอาเนี่ย เอ้า <laughs> บ่หยัง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ เออ โอ้ย
เล่นมุกบ่
บ่ อันนี้ของแท้